สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาแนะนำร้านอาหารระดับภัตตาคารนะครับ ชื่อร้านว่า ร้านป้าแคทริยาแมกกาซีนนะครับ อยู่หน้าสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงม่วนที่สร้างใหม่ อยู่บ้านป่าแขม ตำบลบ้านมาง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยาครับ เดี๋ยวให้คุณป้าแคทริยาแมกกาซีน ท่านแนะนำร้านเรานะครับ เชิญเลยครับ คุณป้าครับ
เดี๋ยวนี้เกษตรเปิ้นสร้างใหม่ละ ก็คนที่จะมาทำธุระที่เกษตรนี่ก็ให้มีตรงนี้มีร้านส้มตำ ร้านไก่ย่าง หมูปิ้ง ไข่ทรงเครื่อง แวะมาทานที่นี่เด้อ เพราะว่าเจ้าบ้านเจ้าก็อยู่ตรงนี้ เชิญทุกคน เชิญทุกท่านเลย
เดี๋ยวนี้
ส่วนหลังคาของร้านป้าแคทเธอรีน ก็กำลังต่อเติมใหม่นะครับ หลังคามุงด้วยกระเบื้องชั้นดี กันน้ำซึมได้อย่างเดียว ฝนตกหนักรั่วแน่นอน เดี๋ยวรับฟังคุณลุงแบ็คแฮมครับ
เดี๋ยวนี้ก็แป๋งร้านใหม่ แป๋งหยัง จะบริการเนี่ย มาก็มาอุดหนุนกั๋น โอ้ อาหารหลายอย่าง ลำลำ